สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับผมช่างตั่มนะครับ ที่หมู่บ้านช้าง ซอยบางแม่ยานาง บางใหญ่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นะครับ ก็เคสนี้เป็นเคสของบ้านลูกค้านะครับ ผม ก็บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านปลูกสร้างใหม่นะเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้าน เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านจัดสรรลูกค้าก็เลย มา renovate หรือบ้านเก่าออกทั้งใหม่หมดเลย เห็นหน้าตาสวยสดงดงามขนาดนี้ ผมช่างตั่มและทีมงานนะครับ ได้จัดประตูอะไรไปให้ลูกค้านะฮะ ก็เดี๋ยวมาฟังคำชี้แจงกันเลยนะครับ เห็นหน้าตาดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ ผมช่างตั่มได้ออกแบบดีไซน์ให้เข้ากับตัวบ้านของลูกค้า เป็นวัสดุอะไร แล้วงานถึงจบแข็งแรงทนทาน สไตล์โมเดิร์นยุคใหม่ สมัยใหม่ 2025 นะครับ ก็ขอฝากด้วยลายใหม่ 2025 ที่กำลังจะใกล้ๆเปิดตัวเร็วๆนี้ ลายนี้บอกได้เลยคำเดียว สุดติ่งกระดิ่งแมว สุดตารางนะครับ โอเค กรอบรอบตัวเดี๋ยว <coughs> ประตูบานนี้นะครับ ก็ความกว้างอยู่ที่ 8 เมตร ความสูงอยู่ที่ 180 เซนรวมลูกล้อนะครับ กรอบรอบตัวนะฮะตัวนี้เป็น 4 นิ้วนะครับ ประตูบานนี้เขาเรียกว่าประตูบานเลื่อนซ้อน 2 ราง เนื่องจากเนื้อที่ด้านข้างของลูกค้าไม่มีที่เก็บนะฮะผมก็เลยออกแบบดีไซน์ให้เป็นบานเตะ บานเตะหรือภาษาช่างเรียกบานเตะ หรือภาษาแบบที่เขาเรียกใช้กันนะฮะผมก็ไม่รู้ภาษาอะไรแต่คือก็กำลังสื่อสารให้ฟังอยู่ว่า อันนี้เขาเรียกว่าประตูบานซ้อน บานซ้อนหมายความว่าเก็บเข้าด้านข้าง ทั้งสองบาน เนื่องจากเนื้อที่ด้านหลังติดถังขยะก็เลย จะทำประตูยาวทีเดียว 8 เมตรไม่ได้นะฮะลูกค้าก็เลยมีปัญหาเรื่องอยากทำประตูสวยๆแต่ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับ ก็เลยโทรยกหูมาหาผมเลย ติดตามเพจผมมาประมาณปีกว่า บัดนี้บ้านลูกค้าได้สร้างเสร็จแล้ว ก็ให้ผมเข้ามาออกแบบวิธีการ ติดตั้งประตูออโต้อัตโนมัติ พร้อมประตูเล็กบานคู่ 1 บาน ช่องรั้วทั้งหมด 5 ช่องนะครับ โอเค ก็ เข้าเรื่องเลยตัวนี้เป็นกรอบรอบตัว ตัวนี้เขาเรียกว่างานประตูสแตนเลสล้วน แต่คือสแตนเลสมาก่อนมันเป็นเงา ลูกค้าก็เลยต้องการไปทำสี powder coat เรียกสีเทาเรียก สีตัวนี้เขาเรียกว่าสี powder coat ดำด้านเม็ดทรายเพื่อให้งานดูขับตัดกับตัวบ้าน บ้านลูกค้าเป็นโทนสีขาว ก็ต้องทำสีดำตัดให้มัน match กับพวกหลังคาขอบกระจกอลูมิเนียม แล้วก็ให้เข้ากับกำแพงทุกอย่างนะครับ ก็เลยทำสีดำด้านเม็ดทรายนะครับกรอบรอบตัวเราใช้เป็น4 นิ้ว นะฮะเดี๋ยวเรามาชมเลย ของดีมาดูใกล้ๆ ดูจะๆนะครับ กรอบรอบตัวตัวนี้ ผมใช้เป็น4นิ้วคูณ2นิ้วความหนา 1.5 มิลตัวนี้เขาเรียกว่าสแตนเลสนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับสแตนเลสตัวนี้เราใช้เป็น2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับก็สลับช่องไฟประมาณ2เซนแล้วก็สลับด้วยนิ้วคูณนิ้วเหลี่ยมจำนวน2เส้นเว้นช่องไฟประมาณ2เซนนะครับตัวนี้เป็นสแตนบานนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับทำได้ทั้งเหล็กและสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยลูกล้อนะครับตัวนี้เราจัดเต็มจัดหนักใส่ให้ลูกค้าทั้งหมด บานเล็กๆขนาดนี้4เมตรสูง1.80 เมตรผมใส่ให้2ชุด4ลูกตัวนี้เลือกใช้เป็นสลิงข้อดีของเขาเวลาพื้นทรุดเนี่ยจะไม่มีปัญหาประตูก็จะใช้ออโต้ได้ปกติฉากและเพลาตัวนี้เป็นสแตนเลสเกรด304ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีประตูเล็ก นะครับประตูเล็กตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเปิดออกนอกนะฮะเพราะว่าด้านใน ติดกับประตูบานเลื่อนของสแตนเลสก็เลยเน้นเปิดออกนอกนะครับตัวนี้ก็ความสูง2เมตร20เซนความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ1เมตร70เราแบ่งครึ่งเป็น2เปิดนะครับ ตัวนี้เราใช้วิธีเปิดนอกก็สะดวกสบายดีเหมือนกันนะครับ สำหรับเนื้อที่ที่ไม่เปิดข้างในไม่ได้ผมก็จะแนะนำให้เอาเปิดออกนอกนะครับ กุญแจเขาไฟอะไรต่างๆใช้สแตนเลสเกรด304ทั้งหมดหูช้างก็มีให้นอกและในกรลงพื้นก็มีให้2ชุดนะครับตัวนี้ เรียกว่ากรลงพื้นนะครับมีให้นอกโทษทีมีให้ด้านในคู่หนึ่ง นะตัวนี้ก็ใช้กรอบเป็น4นิ้ว นะครับกรอบ4นิ้วทั้งหมดเลยนะบางใบใส่ให้ยาวเลยทีเดียว ตัวนี้เขาเรียกบางใบบางใบทำหน้าที่เวลาขโมยขโจรมางัดแงะประตูก็ไม่สามารถงัดแงะได้เพราะว่ามันติดบางใบตัวนี้เราใส่ให้เป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับผมนะฮะเปิดออกนอกก็ใช้ง่ายนะครับผม นะ เปิดออกนอก ก็รับทรัพย์เหมือนกัน นะครับเปิดออกนอกรับทรัพย์ นะฮะ ตัวนี้ก็เราใช้เป็นมอเตอร์นะครับผม ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นมอเตอร์แบรนด์อิตาลีนะครับแบรนด์อิตาลีไลท์แบตสำรอง DC นะครับ นะฮะตัวนี้ก็ใช้เป็นฉากเสริมนิ้วครึ่งนะครับล้อประคองตัวนี้ก็ใส่เป็น4x2 นะครับด้านในก็จะดูเรียบหรูตามสไตล์ร้านน้องสาวสแตนเลสจัดให้แบบ modern clean clean นะครับเดี๋ยวไปชมช่องรั้วกัน นะครับ อันนี้ก็ประตูนะก็เป็นบานเปิดคู่นะอันนี้เราปิดไว้ก่อนนะครับ เราก็ใส่กรลงพื้นไป ใส่กรลงพื้นแล้วก็ ด้านล่างเราจะใส่เป็นปลอกสแตนเลสนะครับ ตัวนี้พอเราใส่กรเสร็จแล้วเราจะใส่ปลอกสแตนเลสให้ด้วย นะครับเราจะไม่ใส่แค่เจาะลงไปธรรมดาใส่ปลอกให้ลูกค้าด้วยเวลาใส่กรก็จะกระชับ นะครับ เปิดปิดง่ายครับใช้เบา นะฮะ งานเนี้ยบนะฮะช่างคิวเป็นคนทำติดตั้งเองด้วยนะครับก็ งานของช่างคิวก็จะสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สวยสดงดงามแล้วก็เรื่องริ้วรอย ในการจับจะไม่มีเลยนะครับเก็บงานได้สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องรั้วนะครับผม รายละเอียดเหมือนประตูทุกอย่างนะเราจะไม่ลดสเปคลดขนาดท่อจะทำให้แมทกับประตูทั้งหมดเลยนะฮะงานก็จะดูแข็งแรงแล้วก็แน่นหนานะครับ อันนี้ช่องที่3นะฮะ ช่องที่4แล้วก็ช่องที่5นะครับเราเอาไปทำสีเม็ดทรายมา งานเนียนมากนะครับรอยชงรอยเชื่อมเก็บทั้งหมดนะฮะดูข้างล่างนะครับ งานสวยนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วย ลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะสนใจงานเกรดพรีเมียมงานละเอียดแบบนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทย ตอนนี้ต้องยกให้ร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีเอาไว้ให้เป็นทางเลือกกันนะฮะหนังสวยๆแล้วหาช่าง ที่ฝีมือด้วยแล้วก็ออกแบบให้เข้ากับดีไซน์ตัวบ้านนะฮะก็อย่าลืมโทรมาใช้บริการผมนะครับก็ขอขอบคุณ FC มิรักแฟนเพจทุกท่านที่ได้เข้ามา มาชมในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับผมนะคิดอะไรไม่ออกเรื่องประตูรั้วสแตนเลสยกหูมาหาเลยช่างตั่มจัดให้ทุกระบบทุกราคา ทุกสไตล์นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวจากลาไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับที่รับชม